หน่อย
ฮะ
เป็นอย่างคือสงสัยอะไรกับทรงผมพี่มัน เหมือนสำราญบุญลาภไหม เขามีอะไรกันแล้ว สิ้นแวว นักร้องค่ายโชว์เดียว สารคามบ้านบักอ้ายครับผม
สวัสดีค่ะแอนอรดีค่ะนักร้อง
ครับ
ศิลปินในสังกัดผู้กันเรคคอร์ดนะคะ
โลโอไป
เซ็นสัญญากับนายห้าง เซ็นสัญญากับนายห้างแล้ว
ผู้ใดผู้เป็นนายห่าง พญทัศน์
เดี๋ยว เซ็นเอ้ยพญาธานังบอกไง
ไม่ เอาจริงๆพี่ทัศน์น่ะเพลงเยอะกว่าพี่นะ
เหรอ
พี่ทัศน์อัดเพลงตัวเองมาลงช่องน่ะประมาณ10เพลงนี่แหละลงทุนเอง
พี่ทัศ น์เพลงจะดี
1,900 2,100 คนครับผมสารคามนะครับคุ้งน้ำ นะฮะพี่น้องมาตอนนี้ยังท่านนะครับ เขาบอกว่ามีคือจริงๆคือโต๊ะ ก็จัดพิเศษให้ด้วยจัดเสริมมีโต๊ะเสริมนะครับมาได้เลย นะครับที่คุ้งน้ำมหาสารคามเลยตะวันแดงไปนะครับ อยู่ทางไปบ้านวังเย้าประมาณนั้นนะครับริมชี
ส่วนตะวันแดงสารคามเจอกันวันที่7 กันยาโอ้หลังวันเกิด
7 กันยายนนี้นะครับ 6แล้วก็7 6 แล้วก็เป็น
มีคนถาม
8ไปบ่ได้เนาะมันก็ต้องเป็น7
แล้ววันที่8แล้วก็ไหว้ครู
วันที่8ไหว้ครูตอนเช้าตอนเย็นเรามีงานบวงสรวง เต่างอย
ดีมากเลยช่วงนี้คือเดินสายทำบุญยาว
แต่ก็ มันก็ไม่ไกลเนี่ยจากบ้านเขาไปขึ้นไปเต่างอยนี่ก็100 กว่ากิโล
แต่หนูจะทำโรงทานก่อนเอารูปเจ้าว่าคอยไว้ติดไว้โรงทานถอดเทียนวันที่28มี จวงมีเบอร์ร้านก๋วยเตี๋ยวไหมพี่จะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอัน
ทำราดหน้าก็ได้
อยู่
หรือก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ไม่ก๋วยเตี๋ยวอันอยู่
เหมาร้านไปเลยใช่ไหม
ใช่เหมาอยู่โกซุมไหม อยู่บ้านแพรวไหม เออให้แกไปเอาเบอร์มาแล้วพี่จะเหมาแกไปอัน ไปทำโรงทานที่บ้านห้วยเตยนะคะ
28
แล้วก็หนูจะพาไปทำ สังฆทานที่วัดพระเจ้าใหญ่ด้วย